ทู้ปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเก็บที่นอนพับกัน ที่นอนพับของเรา ก็จะพับผ้าคลุมตรงนี้เป็น3ตอน แล้วก็พับตรงนี้อีก1ทบ แบบนี้เลย พับทบที่นอน เรียบร้อย ชิ้นตรงนี้ก็จะมีให้พับทบอีก พับขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวดูดตรงนี้ พับที่นอน ง่ายมาก ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ